สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้นางแมมีสาระมีประโยชน์จะมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะ Facebook ค่ะ นางแมจะมาแนะนำนะคะ การลบขยะใน Facebook นะคะ เพื่อจะทำให้เราเล่น Facebook หรือว่ามือถือของเราค่ะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ 3 ขั้นตอนง่ายๆเองนะคะ นางแมจะมาแนะนำท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมลองเอาไปทำดูนะคะ ลองไปปรับกับมือถือของท่านผู้ชม เผื่อว่ามันจะได้ไหลลื่น กดปุ๊บติดปั๊บเลยค่ะ นางแมจะมาแนะนำเกี่ยวกับมือถือที่ใช้การประมวลผลแบบ Android นะคะ พูดง่ายๆค่ะ มือถือของเราก็จะมีค่าย iPhone กับค่าย Android Android ที่เราเห็นเยอะๆมากๆก็พวก Samsung LG Oppo ประมาณนี้ค่ะ ถ้าบอก iPhone iPhone ก็จะเป็น iPhone ของเขาเลยค่ะ ใช้ iOS นะคะ พวก Samsung จะใช้ Android ค่ะ Android ทุกรุ่นนะคะ สามารถลบขยะไฟล์ขยะนะคะใน Facebook แบบที่นางแมแนะนำได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะเริ่มต้นที่ Setting ค่ะ Setting หรือว่าการตั้งค่านะคะ จะเป็นรูปนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วขั้นตอนที่2นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการใช้ Play Store ค่ะ Play Store ที่เราใช้โหลดข้อมูลหรือว่าค้นหาเราอยากได้อะไรเด็ดๆมาไว้ในมือถือนะคะ Play Store ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนที่3นะคะ เราก็จะไปลบใน Facebook Facebook ก็คือตัว Facebook ที่เราใช้กันอยู่นะคะ ทุกอย่างก็จะอยู่ตรงหน้าจอมือถือของเรานะคะ 3 ขั้นตอนง่ายๆค่ะ นางแม่จะมาแนะนำนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มที่หน้าจอมือถือของเราเลยนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ เรามาที่การตั้งค่านะคะ การตั้งค่าหรือว่า Setting ค่ะ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปแล้วเราก็เลื่อนหานะคะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่เราจะหาคำว่าแอปนะคะ แอปค่ะ ก็จะมีแอปพลิเคชัน อาจจะเขียนยาวๆ หรือไม่อาจจะเขียนแอปสั้นๆค่ะ หรืออาจจะเขียนแบบแอปมีไปยานน้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ เจอแล้วใช่ไหมคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปเลยก็รอเขาประมวลผลนิดนึงค่ะ จากนั้นเราเลื่อนลงไปเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะหา Facebook นะคะ ให้ขึ้นคำว่า Facebook ตัว F อยู่ไหนเอ่ย เลื่อนลงไปข้างล่างเลยค่ะ เจอหรือยังคะ เจอแล้วค่ะ เจอคำว่า Facebook นะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ เจอแล้ว เจอแล้วกดเลยค่ะ แล้ว Facebook นะคะ จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้เนาะ หน้าต่างอย่างนี้ Facebook ค่ะ แล้วเราก็ไปหาเลื่อนลงไปนะคะ ที่เก็บค่ะ ที่เก็บถูกใช้ในที่จัดเก็บภายในใช่ไหมคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็กดเข้าไปเลย กดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ขึ้นมาเป็นว่า Facebook แล้วเราก็เลื่อนลงมาดูเลยค่ะ ของนางแม่นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่แสดงให้ท่านผู้ชมดู ให้มาลบแคชตรงนี้ค่ะ ลบแคชตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็กดลงไปเลย กดแล้วตรงนี้แล้วเราก็มาดูแคชตรงนี้นะคะ จากค่าที่มีอยู่ ก็จะเปลี่ยนเป็น0ค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนของ Facebook นะคะ จบลงไปแล้วค่ะ ขั้นตอนที่อยู่ในการตั้งค่านะคะ การลบไฟล์ขยะของ Facebook ค่ะ Facebook นะคะ เราก็จะใช้คู่กันกับ Messenger ใช่ไหมคะ ตรง Messenger นะคะ เราก็จะต้องไปลบแคชให้เหมือนกับที่เราทำใน Facebook ด้วยนะคะ เดี๋ยวนางแม่จะทำแบบเร็วๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะ เริ่มไปที่ Setting ใช่ไหมคะ กดเข้าไปเลยค่ะ Setting แล้วก็ไปหาที่ Application แอปนะคะ หรือแอปสั้นๆค่ะ นี่ค่ะ และจากนั้นเราก็เลื่อนลงมาหานะคะ ขั้นตอนแรกตอนนั้นเราหา Facebook ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็หา Messenger ค่ะ ที่เราใช้โทรศัพท์ใช้พิมพ์ข้อความนั่นนะคะ นี่เลยค่ะ เจอแล้วใช่ไหมคะ เจอแล้วค่ะ เราก็กดเข้าไปเลย กดเข้าไป ก็จะเป็นรูปแบบเหมือน Facebook เลยใช่ไหมคะ มีข้อมูล มีลบแคชด้วย เราก็กดที่ลบแคชเข้าไปเลยค่ะ กดเลย จากนั้นนะคะ แคชก็จะเป็น0เป็นอันเสร็จพิธีในขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนใหญ่ๆที่ 1 มี 2 ขั้นตอนย่อย ก็คือลบใน Facebook และ Messenger นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ให้เราเข้าไปที่หน้าจอมือถือของเราเหมือนเดิมนะคะ เข้าไปที่ Play Store ค่ะ นี่เลย Play Store กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Facebook พิมพ์คำว่า Facebook แล้วนะคะ แล้วเราเลื่อนลงมาเจอ Facebook ใช่ไหมคะ Facebook ของท่านผู้ชมทุกๆท่านจะเขียนว่าติดตั้งแล้วนี่ค่ะ ติดตั้งแล้วเหมือนกัน ข้างๆของ Facebook ก็จะเป็น Messenger นี่ค่ะ ข้างล่างของ Facebook จะเป็น Messenger ค่ะใช้คู่กันนะคะ เราก็กดเข้าไปดูใน Facebook ค่ะ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปนะคะ ถ้าของท่านผู้ชมนะคะ เป็นนะคะนี่ค่ะหน้าต่างตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเขียนว่าถอนการติดตั้ง ก็คือว่าเราจะเลิกใช้นะ แต่นางแม่จะไม่ให้เราเปิดนะคะ ให้เรามาดูค่ะ Facebook ของเราต้องเป็นคำว่าเปิดนะคะ อย่าเป็นคำว่าอัปเดตค่ะ ถ้าเป็นคำว่าอัปเดตนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมกดลงไปอัปเดต Facebook ค่ะ ก็คือเราจะทำให้เป็นเวอร์ชั่นที่ใหม่ล่าสุดนะคะ เหตุผลนะคะ เพราะว่าเราจะได้ให้เหมือนกับเพื่อนๆที่ใช้ Facebook คนอื่นค่ะ บางคนอาจจะใช้เวอร์ชันนี้ บางคนอาจจะใช้เวอร์ชันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราอัปเดต Facebook ค่ะ มือถือของเราก็จะเป็นเวอร์ชันหรือว่าการประมวลผลที่เป็นลักษณะในแนวเดียวกัน เวลาเราใช้ Facebook ไม่ว่าเราจะติดต่อโทรศัพท์หรืออะไรอะไรเนี่ยค่ะ ก็จะสะดวกง่ายไม่สะดุดเวลาเราติดต่อกับเพื่อนนะคะ เราทำในขั้นตอนของ Facebook เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่ Play Store เหมือนเดิมนะคะ กลับไปที่ Play Store ค่ะ แล้วเราก็จะไปพิมพ์คำว่า Messenger ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็กดเข้าไปใน Messenger เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม ถ้า Messenger ของเราเป็นคำว่าเปิด แสดงว่าเสร็จสมบูรณ์เป็นเวอร์ชันณปัจจุบันวันนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นคำว่าอัปเดต ท่านผู้ชมกดลงไปเลยนะคะ กดคำว่าอัปเดตเลยค่ะ แล้วเราก็รอมือถือเราแป๊บหนึ่ง ให้มันอัปเดตข้อมูลนะคะ นี่เลย อัปเดตเสร็จแล้ว เมื่อเราอัปเดตเสร็จขั้นตอนที่ 2 เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำขั้นตอนที่ 3 เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นี่ให้เราเข้าไปในหน้าจอมือถือเรานะคะ แล้วเราก็เข้ามาในคำว่า Facebook ค่ะ หาเจอหรือยังคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ Facebook กดลงไปเลยนะคะ กดก็คือ Facebook ของเราใช่ไหมคะ แล้วให้เราดูที่หน้าต่างของมือถือเราค่ะ มุมบน มุมบนที่มีขีด3ขีดนะคะ นี่เลยค่ะ ขีด3ขีดนี่เลยนะคะ ให้ท่านผู้ชมกดลงไปเลยค่ะ เมื่อกดลงไปแล้วให้เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ เราก็จะมาเจอการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ เจอหรือยังคะ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นนี่เลยค่ะ การตั้งค่าคำขออุปกรณ์ กิจกรรมโฆษณาล่าสุด ประสิทธิภาพของ Wi-Fi และอินเทอร์เน็ตมือถือนี่เลยนะคะ แต่เราจะกดเข้าไปที่การตั้งค่านี่ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ นี่ค่ะ หน้าต่างเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเลื่อนลงข้างล่างนะคะ มือถือของเราเลื่อนลงไปหาหัวข้อใหญ่ๆค่ะ สิทธิการอนุญาตนะคะ เจอหรือยังคะ นี่ค่ะ สิทธิการอนุญาตนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆค่ะ เราจะหาคำว่า เบราว์เซอร์นะคะ เบราว์เซอร์ เจอหรือยัง นี่ค่ะ เบราว์เซอร์ โอเค เบราว์เซอร์นะคะ เรากดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปในเบราว์เซอร์นะคะ กดเข้าไปในเบราว์เซอร์ นี่ค่ะ ก็จะเจอการเลือกดูข้อมูล เห็นไหมคะ การเลือกดูข้อมูล ตรงนี้ค่ะ จะมีคำว่าลบข้อมูลอยู่ข้างๆใช่ไหมคะ ให้ท่านผู้ชมกดลบข้อมูลได้เลยค่ะ การเลือกดูข้อมูลอันนี้ใน Facebook นะคะ ก็หมายถึงว่าที่มีข่าวหรือมีอะไรใน Facebook นะคะ ที่มีการโฆษณาหรือว่าขายของที่ขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เวลาท่านผู้ชมดู Facebook ค่ะ เมื่อเรากดลบข้อมูลไปแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะขึ้นมีข้อความตรงข้างๆขึ้นมานะคะว่าข้อมูลการเลือกดูของคุณนี่ล่าสุดได้เคลียร์นะคะ เคลียร์ก็คือว่าลบแล้วนะ มีวันเวลาที่เราลบข้อมูลนะคะ อันนี้ก็เสร็จพิธีในขั้นตอน Facebook นะคะ เป็นไงมั่งคะท่านผู้ชมง่ายไหมคะ แรกๆนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะเลื่อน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 หานี่อาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำบ่อยๆทำเป็นแล้วอ่ะจะง่ายค่ะ นางแม่ขอแนะนำนะคะ การลบไฟล์ขยะใน Facebook นะคะ อย่างน้อยเราน่าจะทำสักเดือนละ1ครั้ง หรือว่าสัก2อาทิตย์ครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของมือถือเราและเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการท่อง Facebook ของเรานะคะ เพื่อนๆก็จะได้สะดวกไม่ติดขัดนะคะ เวลาเราเล่น Facebook เวลาเราใช้ Messenger โทรศัพท์ หรือว่าพิมพ์ข้อความค่ะ ประโยชน์วันนี้นะคะ ยกให้ท่านผู้ชมค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ และขอขอบคุณห้องสมุดใหญ่ออนไลน์ค่ะใน YouTube นะคะ อันนี้นางแมก็ไปเจอท่านผู้ใจดีค่ะ ท่านผู้ทำเป็นมาก่อนนางแมใช่ไหมคะ มาแบ่งปันใน YouTube ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ที่แบ่งปันข้อมูล ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของการใช้มือถือนะคะ ประโยชน์ของการใช้ Facebook ประโยชน์ของการใช้ Messenger พวกเราก็รู้ๆอยู่ใช้เยอะๆ เราก็ต้องรักษาบ้างนะคะ รักษา Facebook ของเรา รักษามือถือของเราค่ะ ก็จะได้เพิ่มประสิทธิภาพนะคะ นี่ค่ะ แนวทางที่นางแมนำมาเสนอ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ลองสละเวลานะคะทำเกี่ยวกับ Facebook ของเราค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ นางแมขอฝากช่องนางแม ชาแนลไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ นางแมจะพยายามจัดหาสรรสาระดีๆสรรหาข้อมูลดีๆ มาฝากท่านผู้ชมค่ะ นางแมขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งนะคะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ นางแมขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ นางแมขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ